ก็จะล้มถ้าล้มล้มได้ก็ล้มไปเถอะไป ผมไม่ไป ถ้าล้มก็ล้มผมล้มผมก็ไม่ได้ทำงานผมก็ไม่ต้องทำงาน ก็แค่นั้นเอง นะถ้าล้มแล้วมันมีอะไรดีขึ้นมาก็ก็ล้มได้ก็ล้มไป แต่กลัวว่ามันจะไม่ดีกว่าเดิมอ่ะ
ครับ
กำลังเกิดกระแสใหญ่ตัวนี้ฮะ
อืม
คือ
ล้มลุงตู่ชูลุงป้อมฮะโอ้โห
อ่า แต่จะเป็นการชูลุงป้อมจริงๆหรือเชิดลุงป้อมผมว่าตอนนี้เป็นเกมเชิดลุงป้อมเพื่อจะล้มลุง
แล้วลุงแล้วลุงป้อมเคลิ้มไหมคิดว่าเคลิ้มไหม
ผมคิดว่าเคลิ้ม
ก็ล้มได้ก็ล้มไปแต่กลัวว่ามันจะไม่ดีกว่าเดิมอ่ะ
เป็นยังไงฟังแล้วไง
นี่ นี่
ถ้าล้มได้ล้มไป
นี่
อันนี้เขาเขาเขาไม่เรียกว่าแบบพูดแบบเฉยๆนะแบบท้าทาย
แต่ไม่ดีกว่าเดิม
เออ
ท้าทายไหมล่ะล้มได้ก็ล้มไปประโยคที่หนึ่ง
ท้าไหม
อ่านอ่านอ่านนัยยะนะ
ฟังอ่ะ อ่านนัยยะที่อ่านนัยยะที่อ่านนัยยะที่
อ่านนัยยะนะ อ่านนัยยะบอกว่ากระแสข่าวล้มเนี่ยมันจริงไหม
เออ
ลุงตู่เข้าใจเรื่อง เขาจะล้มหรือเปล่าเข้าใจแล้ว
ครับ
รู้แล้วว่าจะล้มก็เลยบอกว่าถ้าล้มแล้วเนี่ยมันมีอะไรดีขึ้นมา ถ้าล้มได้ก็ล้มไปแต่กลัวว่ามันจะไม่ดีกว่าเดิมนี่คือปราม
ครับ
ไอ้นี้ไอ้นี่น่าสนใจนะ
ก็ ต้องบอกว่าเป็นคำพูดที่ท้าทายสองประเด็น
อ่า
หนึ่งล้มได้ก็ล้มไป
เออ
สองเนี่ยถ้าดีกว่าเดิมก็ล้มสิ
ก็ล้มดิ
อ่
อ่
แล้วคิดว่าคิด
า
า
ว่าดีดีไม่ดี
นี่นี่นี่ ไอ้ประโยคเนี่ยถ้าดีกว่าเดิมก็ก็ล้มไปคือบอกอะไรปลาไม่คิด
ปลาไม่คิดปลาไม่คนอื่นคิดว่าล้มลุงตู่แล้วอาจจะไม่ดีกว่าเดิมได้คนที่ไม่ดีกว่าเดิมส่วนเป็นใครไม่รู้นะส่วนเป็นใครไม่รู้
อ่า ถูก ถูก อ่า
แต่ว่า
นะ
อ่า
คนที่จะตัดสินว่าดีกว่าเดิมหรือไม่ดีกว่าเดิมเนี่ยนะ
เออ
ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่พวกเรา
ไม่ใช่พวกเรา
ไม่ใช่ลุงตู่ด้วย
ใช่
ใช่
คือประชาชน
ใช่ไหม
นะฮะ
ถูก
แต่สิ่งที่ถ้าเขาบอกว่าล้มแล้วได้อะไร ต้องบอกว่าได้อะไรรู้ไหมได้รัฐบาลใหม่
ถูก
ไอ้นั้นแน่นอนแต่ลุงตู่พยายามบอกว่ารัฐบาลใหม่มันจะดีกว่ารัฐบาลลุงตู่ไหมเป็นคำถามให้คิดให้มีสติ
อ่า
เออลุงตู่อย่าเพิ่งคิด
อ่า
ว่าที่มีอยู่เนี่ยมันดีแล้ว
อ่า
มันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้
อ่า
เขาถึงมีความพยายามที่จะเปลี่ยนไง
อืม
เออแต่ก่อนที่จะวันวันนั้นวันศุกร์แต่หลังก่อนหน้านั้นก็มีถามตลอดนี่ดูดิเนี่ยโอ้โหนะ
เออ อันนี้อันนี้คือ หลังวันที่สี่
ครับ
หลังหลังวันที่สี่นักข่าวก็ไปถามนายกรัฐมนตรี
ว่า
ตอนนั้นในวันพิธีอ่ะ
อ่า
มันมีภาพภาพหนึ่งพี่วี
ครับ
ลุงป้อมเนี่ยเดินเข้าไปกระชับแล้วจะจับมือนะ
จับไหมจับไหม
ไม่ได้จับแล้วลุงลุงตู่เดินพูดไปเลย นักข่าวก็เลยถามว่าตกลงเนี่ย
ข่าวนี้
ครับ
มีความเข้าใจกันดีแล้วใช่หรือไม่
นี่นี่มีอารมณ์นิดหน่อย
ลุงตู่มีอารมณ์นะ
เมื่อไหร่จะเลิกถามข่าวพลเอกประวิตรสักที เสียงผมผมว่าจะ นักข่าวไม่ไม่หยุดนะ
นักข่าวไม่หยุดอีก
ไม่มีปัญหากันแล้วใช่ไหม
อ่า
ทำไม
อุ้ย
เธอมีปัญหาอะไรกับพลเอกประวิตรเลย
อุ้ยพี่วีก็เกินไปพี่วีเกินไป
เดี๋ยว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  ท่านนายกเสียงดังแบบพี่วีไหมเนี่ย
ไม่ใช่มัน
นักข่าว
ผมว่าท่าน
คนละเสียง
พลเอกประยุทธ์ว่า
นายกพูดธรรมดานะ
นักข่าวถามต่อ
นี่นี่ท่านพูดว่าอย่างนี้ทำไม
อ่า
นี่เหรอ
เธอมีอะไรกับพลเอกประวิตรเหรอ
อ่า
โทนนี้
เอออย่างนี้เลยใช
โทนนี้เหรอ
อ่า
โท่นผมไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
นักข่าวถามต่อ
อ่า
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันใช่ไหม
แล้วถ้าไม่มีอ่ะทำไมถามเขาทุกวันล่ะ
อ่า
เอออันนี้
ก็
เออ
น่าสนใจ
ส่วนหนึ่งต้องบอกว่าต้องบอกอย่างนี้นะครับภาพที่นายกคิดภาพที่ลุงป้อมคิด
อืม
อาจจะบอกว่าไม่มีปัญหา
เออ
อ่า
ภาพสังคมคนข้างนอกมอง
อืม
บอกว่ามันมีปัญหา
ใช่ไหม
มันสัญญาณตอนนี้มันเดินไปเป็นแบบนั้นจริงๆ
คืออย่างนี้เอานะที่พี่โอบอกเนี่ยแค่ไม่จับมือกัน
อ่า
คนก็บอกมีปัญหาวันอังคาร
อ๋อ
กินข้าวเที่ยงไม่กินด้วยกันก็มีปัญหา
ก็มีปัญหา
วันหลังอย่างนี้ขอให้ทั้งสองท่านสามท่านสามปอช่วยทานอาหารร่วมกันอีกทีกัน
นี่พี่วี
ครับ
ปล่อยให้คนในพรรคตัวเองเดินออกไปโลดแล่นข้างนอกก็มีปัญหา
อืม
ต้องถูกต้องเขาคิดได้ไง
เขาว่ากันว่าคุยกันถึงเรื่องนั้น
เรื่องอะไร
ครับ
เรื่องนั้นแหละเรื่องไอ้คนตัวเล็กที่ออกไปสอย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 นายกอ่ะ
อ่า
อ๋อ
นักข่าวนี่ถามลุงป้อม
ไม่ใช่ลุงตู่เนี่ยถามลุงป้อมด้วยอ้าวนักข่าวถามว่าไง
หากนายกต้องพ้นตำแหน่งแปดปีไปเนี่ย
ปี
นี่ไงนี่ไง
พลเอกประวิตรรักษาการนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่
ไอ้คุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีบอกไปแล้วดิ
นี่เห็นไหมเอาตรา
ก็เชื่อตามคุณวิษณุไง
นี่นี่ เอาตรายางมาตำปัง
อ่า
ถามอีก
นักข่าวถาม ถามต่อนะ แล้วยังคงสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกใช่หรือไม่
เออ
เออ
แล้วเมื่อวานพลเอกประวิตรพูดชัดเจนนะ
<laughs>
ว่าสนับสนุนนายกจนจบ
จนจบ
จนจบ
นี่ไง
ใช้คำนี้จนจบ
เออ
แต่แต่ไม่พูดต่อนะจบแค่ไหน
จบเนี่ยในความหมายคืออะไร
ไม่รู้
คืออะไรจบ
ตีความไม่ได้จนจบ
จบเช่น
จนจบในตำแหน่งนายก
อ่าตรงไหนรู้ไหม
หรือว่าจบเกมในสภา
ก็แล้วแต่ไง
ไม่รู้
หรือว่าจบเกมเพียงแค่นี้
เออผม
แต่ต้องบอกแบบนี้นะลุงป้อมจะเคลิ้มจะถูกชูเคลิ้มไม่เคลิ้มไม่รู้แหละแต่ฝ่ายที่คิดล้มลุงตู่ยังมีอยู่คำถามเราย้อนกลับไปดูถ้าจะล้มลุงตู่มีจังหวะไหนที่เหมาะสม
เออ เออ
อ่า
คิดว่าลุงตู่จะล้มหรือว่าจบแบบพี่โอว่าได้บ้าง
อืม
นี่ฮะก็มีสองอย่าง เปิดสภายื่นซักฟอกน่าจะน้อยสุดไหมตอนนั้นเราบอก
ตอนตอนนี้
คะแนน
ก็คิดว่า มันจะเริ่มต้นด้วยเรื่องของพรบงบก่อน
อ่า
นะฮะวันที่สอง
เพราะฉะนั้น ไอ้ตรงนี้สุ่มเสี่ยงมากกว่าไหม
ครับ
เออ
เพราะว่าง่ายกว่าถ้าจะล้มในนี้
ตรงนี้ใช่ไหม
ง่ายกว่าเรื่องของซักฟอกเพราะพรบงบประมาณหรือกฎหมายทั่วไปเนี่ยนะมัน
ถูก
อืม
ใช้เสียงข้างมาก
ครับ
พี่ช้าง
แต่ว่าซักฟอกเนี่ยมันต้องใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่ง
เออ
พี่ช้าง
ฟอกเยอะ
ผมคุยกับฝ่ายค้านมานะ
ฝ่ายค้านคนไหนเนี่ย
คุยอย่างน้อยเนี่ยสี่คนเขาบอกว่ายังไงรู้ไหม
ครับ
พรบงบประมาณวิธีบีบนะ
ครับ
ยังไงก็คงไม่คว่ำ
อืม
แต่ทำให้ลุงตู่เนี่ยเสื่อมถอยโดยทำให้คะแนนเสียงของฝ่ายรัฐบาลเนี่ยลดต่ำลงมาจนลุงตู่มีความรู้สึกว่า
ไม่ชอบทำเหรอ
ชัก
พี่พี่โอ
เหรอ
เสียวแล้ว
สิ่งที่พูดว่าไม่คว่ำอาจจะคว่ำ
อืม อืม
เออ
เพราะมันเป็นเกม
เป็นเกมนะ
เพราะตรงนี้เพราะตรงนี้มันน้อยสุด
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งซักฟอกโอกาสน้อยงบประมาณเสี่ยง
ฟอก ครับ
แปดปีก็สุ่มเสี่ยงนะ
สุ่มเสี่ยง
จากนั้นเดือนสิงหา
อืม
ก็คือกับระเบิดร้ออยู่ตอนเปิดสภานี่หลายลูก
โอ
หลายลูกใช่ไหม
หลายลูก
และที่มาของล้มลุงตู่ชูลุงป้อมอีกปรากฏการณ์หนึ่งก็คือ
อ่ะ ตอนช่วงเดือนเมษา
มาจากปรากฏการณ์นี้ เนี่ยปรากฏการณ์นี้
หลัง หลังสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์นะครับก็เรียกว่าเสน้อยนะครับ
ครับ เสน้อยอยู่ไหนพี่ช้าง
เสน้อยอยู่นี่
โน่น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 
นี่นี่นี่เสน้อยอยู่นี่
นะ เสน้อยพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย
กับ
กับ เนี่ยผู้กองมนัส
ผู้กองผู้กองนี่และทีมงาน
มนัสพรหมเผ่าและก็บรรดาสสทีมงานของพรรคเศรษฐกิจไทยไป
เศรษฐกิจ
รดน้ำดำหัวลุงป้อม
อืม
อ่า
ก็ไปอวยพรหลังจากนั้นพอที่ประชุมใหญ่ของพรรคเศรษฐกิจไทย
อ่า
นักข่าวถามเรื่องนายกสำรองหรือคนจะมาแทน
อ่า
บอกทันทีสนับสนุนลุงป้อม
อ๋อ ครับ โอ้
เนี่ยดูดูชื่อเหล่านี้ไว้นะ
ไป นี่เลย
นี่ไง
นี่นะ
ดูชื่อเหล่านี้ไว้นะ
ครับ
นี่คือกลุ่มก้อนเนื้อเดียวกันแท้ๆ
อ่าและ
แท้ๆเลย
ของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ไม่ได้พูดคนเดียว และไม่ได้พูดคนเดียวพูดทั้งสองคน
อืม
อ่ะ
เหมือนกัน
เออ
หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยนะผมไม่ได้มองใครผมมองแค่พลเอกประวิตรรองนายกในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
นั่น น่ะ ครับ
เออ
กรณีที่นายกสำรองนายกรักษาการแล้วแต่นะเพราะพลเอกประวิตร
เออ
มีความเหมาะสมอืม
มีความเหมาะสมที่สามารถจะช่วยประเทศได้ในเวลานี้
อืม
เออ
เพราะพลเอกประวิตรทำงานมาตลอดก็น่าจะรู้ดีว่าทำอย่างไรชัดเจนไหม
นี่ เดี๋ยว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 คุณอย่าเพิ่งชัดเจนดิ
ทำไม
แล้วพลเอกวิทย์เนี่ยคือใคร
ก็ก็อยู่ลุงป้อมครับ
ผมเป็นหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยอยู่ในสภาไหม
ถูกต้อง ไม่ไม่ได้อยู่
ไม่ได้อยู่แต่คนอยู่ในสภานี่
คนอยู่ในสภาต้องฟังคนนี้
อ่าฟังป่ะว่าไง
อ่า
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าพูดชัดเลย อยู่ที่ตัวของพลเอกประวิตร
อ่า
เห็นนะ
ครับ
หากถามว่าสามารถเป็นนายกได้หรือไม่ความจริงท่านเป็นได้ตลอดเวลา
นี่เห็นไหม
ท่านท่านเป็นได้ตลอดเวลานะ
แต่ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวท่าน
อ่า
เออ
ชัดไหมล่ะ
ครับ
ถ้าลูกน้องพูดแบบนี้เคลิ้มเคลิ้มไหม
โอ้โหหลังจากนั้นนะปรึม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 
ครับ
นะ
คือคือสองท่าน
ลองเลย
สองท่านนั้นเชียร์ผมไม่ค่อยแปลกใจเท่ากับท่านนี้เชียร์นะ
อ่า
ท่านนี้ท่านนี้
เออ อ่ะอ่ะ
ผู้นำฝ่ายค้านหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
อืม
คุณชลน่านศรีแก้วบอกว่าไงครับ
โอ้โห
หากนายกพ้นจากตำแหน่งไม่ว่าด้วยสาเหตุใดก็ตามตามรัฐธรรมนูญจำเป็นต้องมีนายกรักษาการ
เออเออ เออเออ
ครับ
เว้นแต่พ้นจากตำแหน่งด้วยเงื่อนไข จึงให้ปลัดกระทรวงขึ้นมาดำรงตำแหน่ง
เออ
ซึ่งผู้มีอำนาจต้องคุยกันว่าหากพลเอกประยุทธ์พ้นจากตำแหน่งเนี่ยใครจะทำหน้าที่แทน
เออ
ซึ่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยก็มีโอกาสเป็นนายก
ถือว่าเชียร์ไหมตัวนี้เชียร์ไหม
นั่น เห็นไหม
โอ
เชีย้ร์ไหม
ไม่ใช่เชียร์เชิดเลย
บอก ตามกระบวนการแต่อยู่ที่ผู้มีอำนาจว่าจะเลือกใครนี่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 
นี่เนี่ยสนใจตรงนี้หมายความอะไร
นี่นี่ทิ้งทุนทิ้งทุน
อยู่ที่ว่าผู้มีอำนาจจะเลือกใครคือใคร
เขาทิ้งทุนไว้ให้คิดว่าใครคือผู้มีอำนาจ
ครับ
หากต้องการจะสืบทอดอำนาจต่อไปก็คงเลือกพลเอกประวิตร
อ่า
แต่หากเห็นแก่ชาติบ้านเมืองก็คงเป็นคนอื่น
อ๋อทิ้งทิ้งทิ้งท้ายไปนิดนึง
อ่า
ทิ้งทุนไว้เพื่อให้คนสังคมขบคิด
ทิ้งทุนไปนิดนึง
ครับ
เออ
อ่า
ก็ต้องบอกว่าและตอนนี้หมอดูในสภาสูง
หมอหมอดู
เออ
ต้องบอกว่าหมอคุณวันชัยสอนสิริแม้จะเป็นทนายนะ
สบายสุ
อ่า
แต่เขามีเชี่ยวความเชี่ยวชาญในการดูดวง
เป็นทนายหรือว่าเป็นทนายตอนนี้
ทนายทนายทนาย
ทนายนะทนายวันชัย
ทนาย
อ่า
อ้าว
บอกว่านายกสำรองหรือนายกคนนอกเท่าที่เห็นน่ะ ถ้าไม่มีใครลอยมาจากไหนนะ
อ่า
พลเอกประวิตรดูเหมือนจะเด่นชัดที่สุด
นั่นไง
เออ
นี่พูดเพราะเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองที่มีจำนวนส
เนี่ย
อ่
สมาก
ครับ
า
ประสานร่วมมือกับพรรคการเมืองเล็กและใหญ่ได้
โอ้ ชัดไหม
พรรคไหนไม่ร่วมก็เป็นฝ่ายค้านไป
อ่าแน่นอน
เห็นไหมคือชัดเจนที่สุดแบบนี้
แน่นอน นะก็ต้องบอก
นี่คือเสียงสภานะ
สภาสภาสูงมีสิทธิ์โหวตด้วย
เออเออ
สภาล่างสภาสูงหัวหน้า
ร่วมกันโหวต
เออ
พรรคฝ่ายค้านเชียร์ทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นก็บอกว่าจะล้มให้ลงก็ต้องดูที่คะแนนไม่ใช่เหรอ
อ่า
แต่ล้มในสภาล้มพรบงบประมาณล้มซักฟอกหรือว่าล้มอะไรแต่ให้ดูที่คะแนนโครงสร้างคะแนนตอนนี้
อ่า
สี่ร้อย
สี่ร้อยเจ็ดสิบหกเสียงในสภาที่เหลืออยู่นะ
อ่าฮะ
ฝ่ายค้านยังสองศูนย์แปดนะครับ
ครับ
อ่า
อืม
เอาฝ่ายรัฐบาลทำไมเหลือสองสามแปดไม่ใช่สองหกเก้าเหรอ
รัฐบาล มันมี มันมีนี้ครับมันมีสวิงโหวต
อ๋อมันมี
อ่
อยู่
มันมีสวิงโหวตเราตัดตรงนี้ออกไป
า
สวิงโหวต
คือยังประเมินไม่ได้ว่าฝั่งนี้จะโหวตไหน
อ่า
เออเออ น่าเนี่ย
ไปดูสวิงโหวตเป็นไงบ้าง
อ่า พลังประชารัฐมากที่สุดห้าสิบห้าเสียง
อืม
ครับ
ประชาธิปัตย์ตอนนี้มีห้า ห้าสิบเอ็ดเสียงนะ
วิงโหวตฝ่ายรัฐบาล
นี่ฝ่ายรัฐบาล
แต่มีแนวโน้มที่จะสวิงโหวตอยู่เท่าไหร่ห้าเสียงนะ
อันนี้ฝั่งรัฐบาลนะ
อ่า
อ่า
พลังประชารัฐนะประชาธิปัตย์นะ ฝั่งฝ่ายค้าน
ค้านก็มีสวิงโหวตนะ
สวิงโหวตรัฐบาลได้ไหมนะเพื่อไทยสามเสียง
อ่า อ่าผม
ก้าวไกลสี่เสียง
ครับ
เพื่อชาติห้าเสียง
อืม
ผมว่าผมว่าเพื่อไทยน่าจะมากกว่าสาม
ไม่แน่นะคือปัญหาผมผมไม่เชื่อว่าเพื่อไทยจะสวิงโหวตไปโหวตรัฐบาล
เออ มันไม่สวิงโหวตแต่มันไม่อยู่ในห้อง
คราวนี้นะ
อืม
คราวนี้ถ้าเพื่อไทยสวิงโหวตเนี่ยเขาขับเลย
เออ
ขับเลยเพราะว่า
อ๋อมีตัวอย่างแล้วนี่
มีตัวอย่างหนึ่งสองเนี่ยเขาคิดว่าการเป็นสสด้วยแบรนด์เพื่อไทยเนี่ย
อืม
สำคัญกว่าตัวตน
เหรอ
ใช่
ไม่แล้วไอ้พลังประชารัฐที่แบบนอกลู่นอกทางเขาเขาขับไหม
ไม่เขาขับขับพวกนี้ก็บอกว่าไปอยู่ที่อื่นเพราะเพราะพี่วีพี่โอผมเจอสสพลังประชารัฐหลายคนนะ
นี่ มัน อ่าอ่า
บอกว่าเที่ยวหน้าไม่อยู่แล้ว
เออ
เหรอ เฮ้ย
ผมก็ได้ยินเช่นนั้นเหมือนกัน
ลุงป้อมตั้งเลยร้อยห้าสิบนะร้อยห้าสิบเสียง
ผมก็ได้ยินเช่นนั้นเหมือนกัน ผมเข้าใจว่าที่เราได้ยินน่ะลุงตู่ก็ต้องได้ยิน
เขาบอกว่าที่พี่ช้างเคยพูดว่าให้จับตายี่สิบสามกันยา
ครับ
ถ้าอยู่ถึงตอนนั้นนะเพราะยี่สิบสามกันยาคือถ้าสสเขตลาออกเนี่ยไม่ต้องเลือกตั้งซ่อมแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบวันเพราะ
อ่ะ อ่ะ
ครับอ่า
ช่วงนี้ทุกคนเก็บเนื้อเก็บตัวก่อนไม่ขยับก่อนแต่ถ้ายี่สิบสามกันยาเมื่อไหร่แตกลังทันที
ใช่
เป็นเงื่อนไขในรัฐธรรมนูญ
อ่า
ถูกต้อง
บอกว่าถ้าอายุสภาเหลือไม่ถึงหนึ่งร้อยหกสิบ
หนึ่งร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบวันหรือหกเดือนหกเดือนนะ
หกเดือนนะ
อ่าฮะ
ถ้ามีสสเนี่ยต้องขาดจากความเป็นสมาชิก
อ่า
ไม่ต้องเลือกตั้งซ่อม
อา
อ๋อตอนนั้นตอน่ตอนนั้นเป็นโอกาสที่เหมาะ
ครับ
ที่ทุกพรรคจะแตกลังและ
อ่า
ใช่
ก็มีการประเมินว่าพลังประชารัฐน่าจะแตกลังมากสุด
อืม
เมื่อกี้เรามองถึงว่าจุดเปลี่ยนตัวแปรสำคัญทางการเมืองที่ในการล้มไม่ล้มลุงตู่นั้นอยู่ที่สวิงโหวตลองไปดูสวิงโหวตขั้วรัฐบาลพี่พี่โอพี่ช้าง
อืม อ่า
โอ้
พลังประชารัฐเก้าสิบเจ็ดเสียง
นี่ โอ้มีสวิงโหวตตั้งห้าสิบเลยเหรอ
ไม่เกินไม่เกิน
ถ้าเป็นลุงป้อมนะ
ฮะ
ถ้าก็รวมกันเป็นลูกระนาดตึ้ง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 ตั้งนะประมาณนั้นอ่ะ
แต่ตอนนี้แสดงตนชัดเจนแล้วจากเก้าสิบเจ็ดหนึ่งคน
อ่าคือ
คือคุณพิเชษฐ์สถิรชวา
คุณพิเชษฐ์
<laughs> นี่นี่
นะครับพรรคประชาธิปัตย์
เบาๆหน่อยนะ
สวิงโหวตเยอะนะพลังประชารัฐนะ
มีห้าสิบเสียงใช่ไหมห้าสิบหรือห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบห้าสิบเอ็ดนะ
ครับครับ
อ่า
สวิงโหวตห้าเสียงเหรออาจจะมากกว่านะอาจจะมากกว่าจับตาพรรคนี้ดูดี
ประมาณนั้น อ่า
มากกว่าห้าเหรอ
ๆอาจจะมากกว่าจับตาดูดีๆถูกต้อง
โอ้ เพราะมันมีปัญหาเรื่องภายในด้วย
พรรค
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย สวิงโหวตไม่มี
ไม่มีเลยเหรอปึ๊กเลยเหรอโอ้โห
ไม่มีครับ ไอ้นี่เขาเขาเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
เป็น
เขาเขาเขา
บริษัทจำกัดจริงๆนะ
บริษัทจำกัดมีโบนัสเพราะฉะนั้นห้ามสวิงโหวต
อืม เอ้าพรรคชาติไทยพัฒนา
อ่าสิบสองเสียง
สวิงโหวตไม่มี
เสร็จไม่มี
อืม
พรรครวมพลังของลุงกำนัน
สวิงโหวตไม่มี
ไม่มี
พรรค ชาติพัฒนา
ไม่มี
นี่ไม่มีก็สุภาพบุรุษเหมือนกัน
อาจจะมีหนึ่ง
อาจจะมีหนึ่ง
อ๋อที่
คุณสามารถ จำได้ไหมที่มาจากอนาคตใหม่
ที่ไปไป อ๋อ
แล้ววันก่อนก็ไปทานข้าวด้วยกับ
เออเออใช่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 
พิเชษฐ์สถิรชวาล
อ่าอ่าอ่ารอดู
เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้
คุณชัชวาลคงอุบล
พลังท้องถิ่นไทยเป็นไง
โอ้อันนี้นะห้าเสียง ห้าเสียงนี่อยู่ที่คนนี้
อยู่หมดเลยเหรอ
แต่อาจจะมีสอง
แต่อาจจะมีสักคนสองคนนะ
มีสองเสียงนะ
อาจจะมีสองเสียงที่ย้ายมาจากอนาคตใหม่
อ่า อ่า
เออเออ
กำลังจะเป็นอนาคอนดา
อ่าอ่าอ่ารอดู
อนาคอนด้าเลยเหรอ
พรรคเล็กของหมอระวีหนึ่งเสียง
โอ้ไอหนึ่งเสียงไม่มีสวิงอันนี้เขามา
เขาเขาอยู่กับเขาอยู่กับลุงตู่อยู่แล้ว
ครับ
หมอระวีคือคนที่ประสานกับพรรคเล็กอยู่นะคุณดูดีๆนะ
อ่า อ่า ส่วนพรรคเล็กค่ายนี้ค่ายผู้กองมนัสเนี่ยคุณสุรทินพิจารณ์
เออ
อืม
แน่นสายนั้นแน่นอน
อ่าไปนู่นนะ
สายนี้แน่นอน
อ่า
คุณพิเชษสวิงอย่างที่เราบอกครับ
อ่า
พรรคเล็กสายพลเอกประยุทธ์
ก็น่าหมอระวี
หมอระวีศิลัมพานะ
อยู่อยู่ขั้วนี้แต่ดูตรงนี้ให้ดีนะ
เศรษฐกิจใหม่
เศรษฐกิจใหม่เนี่ย
อาจไม่ใช่นะ
เออดูให้ดีนะ
เพราะว่า เราเห็นภาพ คุณมนูใช่ไหมจากเศรษฐกิจใหม่มนูนไปทานข้าวกับคุณโจ้
มนูน ถูก
ยุทธพงศ์และ
ถูก
กับคุณพิเชษฐ์สถิรชวาล
เนี่ยเมื่อก่อนอยู่ลุงตู่ทำไมไปอยู่นู้นอ่ะเศรษฐกิจเศรษฐกิจใหม่
เมื่อก่อนมันอยู่กับลุงตู่เนี่ยเราอยู่กับลุงป้อม
อ่า
และมนูไปคนเดียวนะไม่ใช่มนูคนเดียวนะ
อืม
มนูเพิ่งได้รับการโหวตให้เป็นหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่
อ่าซึ่ง
เออ
เศรษฐกิจใหม่มีสสหกคน
เศรษฐกิจใหม่มี คน
นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ
เดิมมีห้า
เออ
เดิมมีห้านะเพราะว่าคุณมิ่งขวัญเนี่ยอยู่ฝ่ายฝ่ายค้าน
อ่า
แต่คุณมิ่งขวัญลาออกแล้วก็มีคนใหม่มา
มีคุณจิราพรนาคดิลกมา
แทน
จิราพรเพิ่งสร้างความฮือฮาเนี่ยแจ้งบัญชีทรัพย์สินรวยไปสามสิบสี่ล้านอ่ะ
อืม
เออใช่
ทองคำไปตั้งแปดสิบบาทอ่ะ
ผมถามพี่โอถามพี่ช้างสุดท้ายแล้วเศรษฐกิจใหม่เนี่ยอยู่กับลุงตู่ลุงป้อม
เออผมว่าตอนนี้อยู่กับผู้กองอ๋อ
อ่า
โอ้โหคุณพูดแบบนี้ก็จบเลย <laughs> รู้เลยรู้เลยรู้เลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงที่บอกว่ารัฐบาลมีสองร้อยหกสิบเก้าเสียง
อ่า
ไม่จริง
ไม่จริงนะ
ไม่จริง
ไม่จริง
ไม่จริง เสียงนะที่ยืนข้างลุงตู่นะอ่าโอเคพรรคประชาภิวัฒน์คุณธนาสงฆ์ประชานี่อยู่แน่
เออ
ครับเพราะตั้งให้ทำงาน
อืม
คทาเทพเตชะเรืองกุลไม่แน่
ไม่แน่นะ
อืม
ปรีดาบุญเพลิงพรรคครูไทยก็ไม่แน่
ไม่แน่
ศิลัมพาเลิศวัฒน์แน่นอน
แน่นอนเหรอลวี
ละวีแน่นอน
พีรวิทย์
พีรวิทย์ไม่แน่
พีรวิทย์ไม่แน่
โอ้โห
และพีรวิทย์เนี่ยมีน้ำหนักไปอยู่ข้างผู้กองมากกว่า
อ่า ถูก
บุญญาพร
บุญญาพรไอ้พรรคพลังไอ้นี่ก็ไม่แน่อีก
อ่าฝั่งนู้นนะ
อ่า
ฝั่งโน้นแน่
ลวีแน่นอนไอ้นี่ชัดเจน
ระวีแน่นอนนะ
ตอน
แน่นอน
ตอนนี้ก็ให้คุณสุชาติเป็นคนดูพรรคเล็กอยู่
อ่า
อ่าตอนนี้คุณสุชาติต้องทำงานหนักมากขึ้น
ครับ อืม
เขาบอกกันว่าระหว่างใจกับใจอ่ะ
ครับ
ต้องถึงกันคุณสุชาติ
และคุณสุชาติก็ต้องทำหน้าที่ในการไปขโมยเสียงของเศรษฐกิจไทย
ถูก
ไม่ใช่ขโมย
ของผู้กอง
ไปกล่อมเรื่องอุดมการณ์ทางการเมือง
เอาไม่รู้ว่าผมเรียกขโมยเสียงแหละ
ไม่ใช่ไปกล่อมไปคุย
นี่นี่พี่ช้างรู้ไหมนับตั้งแต่เกิดเหตุว่าพรรคเล็กเข้าไปรวมรวมพลกันเนี่ยผมว่าฝ่ายเสนาธิการทำงานหนักจริง
ครับ อืม
เออเหรอ
แต่นี่ฝ่ายค้านล่ะ
เช็คเสียง
เสียงสวิงโหวตที่บอกว่าฝ่ายค้านเนี่ยเพื่อไทยอาจจะมีสามเสียงแต่ผมคิดว่าไม่กล้า
ฝ่ายค้าน เออ
อ่า
นะครับก้าวไกลก้าวไกลกล้าเพราะคิดว่าเป็นสสสมัยสุดท้าย
ห้าเสียง ครับ
ใช่
นะครับของคุณเสรีพิสุทธิ์
ผมว่ามี
อาจจะมีหนึ่งนะ
เออผมว่ามี
อาจจะมีหนึ่งเพราะมีปัญหากับหัวหน้าพรรคอยู่
อ่า ถูก
อันนี้เพื่อชาติ
เพื่อชาติก็มี
อ่า
อ่า
อาจสิ่งวิ่งวิ่งโหวต
พลังปวงชนไทย
พลังปวงชนกับไทยศิวิไลเนี่ยไทยศิวิไลเนี่ยยืนอยู่ฝั่งนี้
ก็ฝ่ายค้านแล้ว
ไม่มี
เพราะฉะนั้นรวมเบ็ดเสร็จคิดว่าสวิงโหวตขั้วฝ่ายค้านอยู่ประมาณสิบสามเสียง
น่ะ
สิบสามเสียงนะ
ประมาณนั้น
โอ้โหเพราะทั้งสองฝ่ายนี่แบบ
แล้วถึงเกมสลับขั้วนี่ไง
ต้อง
ตอนนี้นะสิ่งที่เขากำลังทำกันอยู่
คืออะไร
ใช้มดไปล้มช้าง
อ่า
มดคือพรรคเล็กป่ะ
พรรคเล็ก
เนี่ยเหรอนี่เหรอ
เพราะว่าการก่อกำเนิดของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยเป็นรัฐบาลปริ่มน้ำและข้ามเส้นเกินสองร้อยห้าสิบเพราะพรรคเล็ก
เออ อืม
มันน้อยมันน้อยเออนี่เหรอ
อืม เพราะฉะนั้นฤทธิ์ของพรรคเล็กเนี่ย
มดล้มช้างเลยเหรอ
จะล้มนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่ ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่วัดใจกันทีเดียวแหละ
แต่มดตัวนี้ไม่ชอบกินน้ำตาลนะ ชอบกินกล้วย
นั่นเลยเห็นถึงกระบวนการล้มลุงตู่ที่กำลังมีขั้วหนึ่งกลุ่มหนึ่งกำลังคิดที่จะล้มลุงตู่แล้วก็จะชูหรือว่าจะเชิดลุงป้อมแล้วแต่แต่หัวใจสำคัญอยู่ที่ว่าทั้งสองปอถ้าสองสามปอแล้วกันถ้าผนึกกันโอกาสใครจะชูจะเชิดเนี่ยคงยาก